สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับ วันนี้จะมาเจอกันในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ส่วนตัวส่วนเท่ากันนั้นนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้ว โดยการนำเศษ มาเปรียบเทียบกันกรณีที่ส่วนเท่ากันนะครับ ส่วนเท่ากันนะ วันนี้นะ มาต่อนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะ ก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ใช้วิธีทำ เศษส่วนให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบนะครับ โดยพิจารณาว่านะเศษส่วนใด ที่มีตัวเศษมากกว่า เศษส่วนนั้นจะมากกว่า มาพิจารณากันเลยครับ มาดูตัวอย่าง นะครับ จงเปรียบเทียบเศษ12ส่วน20กับเศษ4ส่วน5ครูก็จะแสดงวิธีที่1ก่อนก็คือเศษ12ส่วน20กับ เศษ4ส่วน5ตรงนี้ครับใช้ลูกศรนะปึ๊บ ตรงนี้ครูเขียนเลย12ส่วน20เหมือนเดิมครูจะดำเนินการ ครูจะทำ ส่วน5เนี่ยให้มันเท่า20ก็คือต้องเพิ่มจำนวนขึ้นไป นะครับ อันนี้ครูก็จะได้เท่ากับ เศษ4ส่วน5ครูกลับไปนะเศษ4ส่วน5ทำยังไงตัวส่วนจะเท่ากันอันนี้20นี่5ครูจะทำ5ให้เท่ากับ20ก็ต้องหาตัวมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน5เท่าไหร่ที่20 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20ครูเอา4มาคูณ เอา4มาคูณ ทั้งเศษและส่วน จำนวนนี้ครูก็จะได้เหมือนเดิมเศษ12ส่วน20ครับ เหมือนเดิมนี้ได้เท่าไหร่4คูณ4ได้เท่ากับ16 4คูณ5ได้20ตัวส่วนเท่ากันยังครับนักเรียน เท่ากันยังเท่ากันแล้ว เมื่อเท่ากันแล้ว นะครูจะชี้สอนให้เห็นนะ เมื่อเท่ากันแล้วเอาเศษไปเปรียบเทียบกันได้เลย12กับ16 12น้อยกว่าก็จะได้ว่า ดังนั้น ไอ้12ส่วน20เนี่ย มันน้อยกว่า16ส่วน20ใช่ไหมไอ้16ส่วน20ก็คือเศษอะไรครับเรียนครับเศษ4ส่วน5นะครับเศษ4ส่วน5ก็ต้องน้อยกว่า เศษ4ส่วน5นะครับ ตอบครับ เศษ12ส่วน20น้อยกว่าเศษ4ส่วน5อย่างนี้นะครับอันนี้ถ้าเขากรณีให้นักเรียนแสดงวิธีเปรียบเทียบนะครับจะเป็นอย่างนี้อีกวิธีที่2มาดูวิธีที่2ครับคราวนี้ อันนี้ครูทำตัวส่วนที่น้อยไปหาตัวส่วนที่มากนะครับวิธี2ครูก็จะได้ว่า นะที่2เศษ12ส่วน20เหมือนเดิม นะกับ อะไรเอ่ย กับเศษ4ส่วน5กับเศษ4ส่วน5ครูจะทำ20เนี่ยตัวส่วนเนี่ยซึ่งส่วนไม่เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันก่อนครูก็จะนำจำนวนนับที่เท่ากัน มาหาร20ให้เท่ากับ5อะไรหาร20ได้เท่ากับ5นะครับก็คือ12ส่วน20หารด้วยอะไรนักเรียน หารด้วยอะไรนักเรียน ลบตรงนี้ก็แล้วกันลบตรงนี้มันจะได้สั้นๆกระดานไม่พอ หารด้วยอะไรครับนักเรียนครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับนักเรียนครับ ให้20เท่ากับ5หารด้วยอะไรครับหารด้วย4ส่วน4เศษ4ส่วน4เท่ากับเท่าไหร่นะครับเรียนครับ อันนี้ตัวชุดนี้นะ ก็จะได้ว่า4หาร12ได้4 1 4 4 3 12 4หาร20ได้4 5 20จำนวนนี้ได้เศษ3ส่วน5กับลืมกับตรงนี้นะ กับอะไร กับเศษ4ส่วน5เศษ4ส่วน5ส่วนเท่ากันยังนักเรียน ส่วนเท่ากันยังส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษมาเปรียบเทียบกันเศษ3ส่วน5มากหรือน้อยกว่าเศษ4ส่วน5ก็จะได้ว่าเศษ3ส่วน5น้อยกว่าเศษ4ส่วน5นะก็สรุปว่า ชุดนี้นะครับนี้กับชุดนี้นะ ดังนั้น เศษ3ส่วน5โอ้ยไม่ใช่โทษทีเศษ12ส่วน20 น้อยกว่า เศษ4ส่วน5นะครับข้อสอบ เศษ12ส่วน20น้อยกว่าเศษ4ส่วน5จะเห็นว่ากรณีนี้นะครับทำตัวส่วนที่มีค่าน้อยกว่าให้เท่ากับตัวส่วนที่มีค่ามากกว่าส่วนอันนี้ทำตัวส่วนที่มีค่ามากกว่าให้ไปเท่ากับเศษส่วนที่น้อยกว่าด้วยการนำวิธีอันนี้นำมาวิธีไป ตัวไปคูณอันนี้ นำจะมานับไปหารทั้งเศษและส่วนนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนตอบแล้วนะครับนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดนะครับไปทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปนะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนครับนักเรียนครับเดี๋ยวต่อในสัปดาห์ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีให้ทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับระวังโควิดให้มากๆสวัสดีครับ